ย้อนกลับไปเมื่อปี 2460 วัดเขากบยังเป็นเพียงวัดร้างกลางป่าทึบ ไร้พระและเณรจำพรรษามานานหลายสิบปี กระทั่งวันหนึ่ง หลวงพ่อทองพระธุดงค์จากอุตรดิตถ์ได้มาปักกลดจำพรรษาที่นี่ ชาวบ้านเลยนิมนต์ให้ท่านมาอยู่เป็นเจ้าอาวาสและพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรือง แต่ไม่นานเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้น เณรในวัดเริ่มหายตัวไปทีละคน ตอนแรก หลวงพ่อทองคิดว่าเณรเหล่านั้นคงหนีกลับบ้าน เพราะคิดถึงพ่อแม่ แต่พ่อแม่กลับยืนยันว่าเณรไม่ได้กลับไปเลย กระทั่งวันหนึ่ง พระผู้ดูแลโบสถ์สังเกตเห็นเศษจีวรขาดๆติดอยู่ที่ริมฝีปากของพระพุทธรูป ถึงจะดึงออกกี่ครั้ง วันต่อมามันก็กลับมาติดใหม่ทุกครั้ง และที่น่าขนลุกกว่านั้น พระพุทธรูปดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คืนหนึ่ง พระรูปหนึ่งเดินผ่านมา และพบสิ่งที่ทำให้ต้องขนหัวลุก พระพุทธรูปที่เคยอยู่ในท่ายืน กลับกลายเป็นนอนตะแคง และที่มุมปากของพระพุทธรูปยังมีเศษจีวรติดอยู่อีกครั้ง และตอนนี้พระพุทธรูปยังใหญ่เท่ากับคนสามคนอีกด้วย หลวงพ่อทองไม่รอช้า รีบให้ช่างมาสร้างกรงเหล็กขนาดใหญ่ ล้อมรอบพระพุทธรูปองค์นี้ไว้ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีเณรหายไปอีกเลย